สวัสดีครับ ผมสุพจน์ สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko หก ภาษาฮกเกี้ยนอ่านว่าลัก จีนกลางอ่านว่าเลี่ยว ภาษาอังกฤษอ่านว่า six เจ็ด ภาษาฮกเกี้ยนอ่านว่าชิด จีนกลางอ่านว่าชี ภาษาอังกฤษอ่านว่า seven แปด ภาษาฮกเกี้ยนอ่านว่าโป้ย จีนกลางอ่านว่าปา ภาษาอังกฤษอ่านว่า eight เก้า ภาษาฮกเกี้ยนอ่านว่าเก้า จีนกลางอ่านว่าเจียว ภาษาอังกฤษอ่านว่า nine สิบ ภาษาฮกเกี้ยนอ่านว่าจับ จีนกลางอ่านว่าสือ ภาษาอังกฤษอ่านว่า ten ช่วยกดไลค์ กดแชร์ที่ใต้วิดีโอนี้ และกดติดตาม กดกระดิ่ง เลือกกระดิ่งที่มีปีก เมื่อมีการลงคลิปใหม่ๆ จะได้ส่งข้อความเตือนให้ ขอบคุณครับ จากสบู่ Sujiko สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ